วันนี้จะต้มจืดค่ะ ต้มจืดลูกชิ้นใส่เต้าหู้ไข่ มีวุ้นเส้นเนาะค่ะ แล้วก็มีผักกาดขาว มีเห็ดค่ะ ใส่เห็ดหูหนูนำ มื้อนี้ทั้งเห็ดหอมนำเนาะค่ะ มีหลายอย่าง มื้อนี้อยากกินต้มจืด ใส่คนอร์เข้าไปแล้วเนาะค่ะ ใส่ลูกชิ้น อยากซดน้ำแกงร้อนๆ เฮ็ดง่ายๆค่ะ ใส่วุ้นเส้นเข้าไป อันนี้แกงไม่ใส่หมูนะคะ เพราะว่าใส่ลูกชิ้นหมู ใส่เต้าหู้ค่ะใส่เต้าหู้ไข่ เพราะว่าเวลาแกงจืดหรือว่าต้มจืดเนี่ย ไม่มีใครกินหมูก็เลยไม่ใส่หมูก็เลยต้องแกงแบบนี้ ใส่ผักเลย ใส่ลูกชิ้น ใส่เห็ด ใส่อะไรหลายๆอย่างอะแต่ว่าไม่ใส่หมู มันก็อร่อยค่ะ เพราะว่าเราใส่ซุปคนอร์อยู่แล้ว ใส่ผักชีต้นหอมขึ้นช่าย ตามด้วยพริกไทยป่น เป็นต้มจืดรสอร่อยละ ซดน้ำซุปร้อนๆ แซ่บหลาย สุดท้ายนี่ จะมาจบด้วยตรงนี้เอาลงแป๊บเดียวแล้วก็จะเอาขึ้นเลยเอาลงแล้วเอาขึ้นกินเลย ง่ายๆต้มจืด ให้มันร้อนนิดหนึ่งเราก็เอาขึ้นได้ ปูอัดเนี่ยนานไม่ได้เอาลงแป๊บเดียวก็เอาขึ้น เสร็จแล้ว ง่ายๆค่ะ นี่ ตักเสิร์ฟเลย เสร็จแล้วค่ะเมนูต้มจืดง่ายๆทำกินเองสดร้อนๆต้มเองจัดเองบ่มีหยังมากเนาะค่ะเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะอยากกินสดร้อนๆน้ำซุปเราก็เฮ็ดได้ บ่มีอิหยังหลายเรามีของในตู้เย็นนิดๆหน่อยๆเราก็เอามารวมต้มเป็นต้มจืดได้ สดร้อนๆเนาะค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะ